สวัสดีครับ ถ้าผมหายไป หรือเป็นอะไรไปเนี่ยนะครับ ก็อย่าสงสัยเลยนะครับ ก็ไอ้เพราะที่ต้องดูบอลสดๆอย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซีซั่นนี้เนี่ยมันหนที่เท่าไหร่แล้ว เนี่ย ต้องรอนาทีที่ เก้าสิบ กว่าอีกแล้ว นำ สองศูนย์ ดีๆ แค่ หก นาทีเนี่ย โอ้โห คิดว่าสบายแล้ว ที่ไหนได้ มันก็จบอีหลอบเดิม ตกลงใจคอนี่จะฆ่ากันแบบนี้ใช่ไหม จะไม่ให้ดูสดๆเลยใช่ไหม เอาเป็นว่าไป นั่งเทียนด้นไปเลยดีกว่า ถ้าจะรักษาสุขภาพเนี่ย ก็ต้องไม่ดูสดแล้ว อันตรายเหลือเกิน การดู liverpool ลงแข่งแบบสดๆ เป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพ ใครเป็นหมอแล้วก็เชียร์ liverpool เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ถ้าคนไข้เข้ามาหาเนี่ยนะครับ ถ้ามีปัญหาหัวใจมีปัญหาระบบ ปัสสาวะ กรวยไตอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เบื้องต้นถามก่อนเลย ทักไปก่อนเลย นะครับ คุณเป็นแฟน liverpool หรือเปล่า ดูบอลสดๆหรือเปล่า เพราะมันทำแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะฆ่ากู ขอโทษที่ใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมามากๆนะครับ โอ้โห เกมนี้ ก็ออกนำทั้งทั้งที่ ผ่านไปยังไม่ถึงสิบนาที เรานำไปแล้ว สองศูนย์ โอ้โห ในสมองเนี่ยคิดแล้ว จำได้ใช่ไหมเราชนะแมนยูเท่าไหร่ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ โอ้ยตัวเลขลอยมาในหัว วิ่งว่างวิ่งว่าง ได้เห็นอิซักลงเล่น ตั้งแต่นาทีแรก ออกสตาร์ทตัวจริง แล้วก็บอกตรงๆว่าเห็นความแตกต่าง อิซัก ดีกว่าเอริเก้จริงๆ ในการมีส่วนร่วมในการมี Impact แต่ก็เห็นชัดเจนว่าจังหวะมันยังไม่ได้มันยังไม่คลิก นะครับ เราออกนำเร็วมาก ตั้งแต่นาทีที่สี่ มันเป็นจังหวะ ที่เราได้ฟรีคิก มันเป็นความยอดเยี่ยมของกราฟนะครับ เกมนี้เนี่ย Man of the Match ผมให้ กราฟ เพราะกราฟเนี่ย ทำให้เราได้สองประตูแรก จังหวะแรกพาบอล พลิกแล้วก็ผ่านขึ้นไป เสร็จจากนั้นเนี่ย ชะลอจังหวะนี้หนึ่งแล้วก็ กระชากจะเข้ากรอบเขตโทษ แล้วก็โดนดักฟาวล์ แล้วก็ จากจุดที่หน้ากรอบเขตโทษค่อนไปทางขวาเล็กน้อย มันก็จะมีคนเดียวแหละที่ถนัดซ้าย แต่ไอ้ประเภทปั่นโค้งๆอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปหวังเพราะไม่เคยเห็นโมยิงแบบนี้ และโมก็ยิงระดับไม่สูงมากระดับประมาณสักระดับเอวนี่แหละนะครับ ปั่นยิงแบบกึ่งปั่นกึ่งยัด แล้วบอลมันก็ไปแฉลบเจ้าล็อบโบเปลี่ยนทาง ก็สุดปัญญาที่ผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดจะเซฟได้ เราก็ขึ้นนำไป หนึ่งต่อศูนย์ เร็วมากนะครับ ยานโอบลักเนี่ยหมดปัญญาจริงๆเพราะบอลมันเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็ประตูที่สองเนี่ยก็มาเร็วมากเคลียร์มาไม่ทันอะไรเลย ก็เป็นจังหวะทำชิ่ง กราฟอีกทำชิ่งกับโม แล้วก็โมก็ลากโซโล่เข้าไปในกรอบเขตโทษ ผ่านไปสามคนแล้วได้ระยะทำการก็ยิง เป็นประตูขึ้นนำ สองศูนย์ เกมนี้เนี่ยโมเล่นดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย เป็นโมแบบที่เราคุ้นตาไม่ใช่โมที่เราเห็นตั้งแต่ต้นซีซั่นเข้าช่วงทดเจ็บในครึ่งแรกนาทีที่สามเสียบอลง่าย เป็นจังหวะขึ้นเกมทางฝั่งขวาของแอตเลติโกมาดริดซึ่งจอโรโบหลุดตำแหน่ง แล้วก็การเช็คไลน์เราไม่ดีลัสปาโคลีก็หลุดขึ้นไปได้ แล้วจากนั้นก็พาบอลตัดเข้ามา จากนั้นก็ฝากไปให้มาคอสโยลินเต้ มาคอสโยลินเต้ก็แต่งหาจังหวะม้วน มันไม่มีใครไปบังไม่มีอะไรเลย มันโอ้โหแล้วก็ยิง แล้วก็เข้าแบบง่ายๆงั้นน่ะผู้เล่นของเราสับสนไปหมดเลย แล้วอาการสับสนนี้มันมีทั้งเกมเลยนะ มันไม่ใช่เห็นจังหวะนี้ เรามีจังหวะที่จะได้ประตู โอ้โห เยอะมาก ทั้งอิซัก ทั้งโมนะครับ โมเนี่ยสร้างโอกาสเยอะมาก ไอ้คันจะให้ man of the match เนี่ยผมมองว่านักเตะที่มีส่วนมากที่สุด มันน่าจะเป็นกราฟมากกว่า โมเนี่ยโอ้โหเกมนี้ดีจริงๆ ดีมากนะครับ แต่จบครึ่งแรก เรานำแค่สองประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่สกอร์มันน่าจะมาสักสี่ลูกอะเราครองบอลน้อยกว่าเล็กน้อย สี่สิบเก้าต่อห้าสิบเอ็ด มีโอกาสยิงสิบเข้ากรอบห้าเป็นประตูสองสัดส่วนมันสวยมาก ในห้าโอกาสเนี่ยมันน่าจะได้ประตูมากกว่าสองลูกนะครับ ลูกเตะมุมเราได้แค่หนึ่งหน ทีมเยือนได้ห้าหน ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนทีมเยือน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไอ้ลูกที่เราเสียเนี่ยมันไม่น่าเสียเลยนะครับ ฟานได้เองก็มีส่วนในในจังหวะที่ไม่เข้าบอลเขาหลุดมาแล้ว ก็ดันไปถอยบัง ซึ่งมันต้องออกไปชะลอเกมแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาซ้อนอ่ะไปดูกันดีกว่า ครึ่งหลังนะครับ liverpool ก็ เดินเกมตามจังหวะตาม tempo ของตัวเองแล้วก็มันมีปัญหา คลุกคลัก ผิดพลาดจ่ายบอลไม่ตรงจ่ายบอลเบาน้ำหนักขาด หรือจ่ายบอลไปเพื่อนไม่คิดว่าจะจ่ายอะไรเงี้ยนะครับมีไหมเห็นอยู่ตลอดเลยเปลี่ยนสามคนนะครับ แม็กก้าลงไปแบรดดี้ลงไปอิกติเก้ลงไป แล้วก็ เอาฟริมปงออกกักโปออกอิซักออก แล้ว ก็เป็นจังหวะ โอ้โหโล่งๆเลยนาทีที่หกสิบห้า โมได้บอลจากจังหวะที่ บอลเนี่ยมัน ผ่านเข้ามาแล้ว คือเราหลุดมาสวยแล้วโอ้โหผู้เล่นของเราเนี่ยหลุดเข้ามาหลายตัวเลยแล้วก็จังหวะที่บอลนี้ จ่ายตัดมาจาก ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ฟลอเรนเวียสกับเจ้าโซโบเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ก็ไปหาบอลในจังหวะที่มันกักกันอีกฟลอเรนเวียสก็ไม่กล้ายิง ก็เลยจิ้มต่อมาให้โม โมมันก็โล่งเหลือเกิน โอ้โหกดเต็มแรงชนเสา ไม่ได้ประตูอีกแล้ว แล้วโอ้ยสารพัดเลยนะครับแล้วก็ นาทีที่เจ็ดสิบสี่ก็ เปลี่ยน เจ้าหนูริโอ ลงไปแทน เวียส แล้วนาทีที่แปดสิบเอ็ด สิ่งที่ไม่อยากเห็นก็เป็นยอเรนเต้ไอ้จังหวะที่ยิงได้เนี่ยโอ้ยมันก็ไม่น่าได้อีกแหละนะครับ มันเป็นจังหวะที่ ก็พาบอลหลุดเข้าไปในพื้นที่ทำการแล้วก็ไม่ได้อันตรายเลยเลย เอ้ายิงจังหวะแรก ก็ไปแฉลบอีบูอีบูหันหลัง บัง บอลมันกระดอนมาเข้าเท้าของโยเรนเต้ โยเรนเต้แตะปั๊บก็ยิง แมกกาเคลื่อนที่เข้าไปบังบอลแฉลบเปลี่ยนทิศทาง อาริซงได้หันไปมอง บอลเข้าประตู เสมอ สองสอง คราวนี้ ตามควายและเร่งขย่มเข้าไปนะครับ ก็ มีโอกาสอีบูโขกหลุด พอเอาโซโบมาเปิดเนี่ยโอ้โหมันได้ลุ้นก็เยอะเลย ยาวฟอเรนเวียสเปิดเถอะขอร้องนะครับ แล้วก็ ช่วงทดเจ็บ พอหลังนาทีที่เก้าสิบเอ้าไปดูเวลา มันทดสี่นาที อาชีพหายแล้วกรรมการอะไรของมันวะเนี่ยกรรมการอิตาลี มันควรจะทดเยอะกว่านี้ จังหวะหยุดเกมเยอะเลย แล้วก็เก้าสิบบวกสองก็เป็นจังหวะเตะมุมอีก โซโบเปิดแม่นเป๊ะ หลายๆจังหวะกัปตันเนี่ย วิ่งเบียดเข้าไปในระยะกรอบหกหลาแล้วก็มีจังหวะที่ โขกแล้วมันโดนไม่ถนัด แต่ ลูกนี้เนี่ย มันลอยไปเลยจุดโทษเข้าไปอีก ระยะใกล้ๆกรอบสิบแปดหลาด้วยซ้ำไป กัปตันขึ้นโขกคราวนี้บอลพุ่งฝ่ามีแฉลบตัวบล็อกนิดนึงพุ่งไปเสียบเสาด้านซ้ายมือของ อุบัก เข้าประตูไปเป็นประตูชัยนาทีที่เก้าสิบบวกสอง คิดดูใจคอมจะเล่นแบบนี้ โอ้ตายตายนะครับ ชนะ สามสอง สัดส่วนการครองบอล ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กับ สี่สิบสามจุดเก้า โอกาสยิงเป็น ยี่สิบเอ็ด เข้ากรอบ หก เป็นประตู สาม ทีมเยือนมีโอกาส เก้า เข้ากรอบ สาม เป็นประตู สอง ลูกเตะมุม เจ็ดต่อหก ค่า เอ็กซ์ จี สองจุดหก ต่อ ศูนย์จุดห้าแปด มันห่างกันคนละทุ่งเลยนะครับ ก็จบด้วยการเก็บ สาม แต้ม พร้อมกับเงินอีก หนึ่งจุดแปด ล้าน โอเค พอไหว เก็บ สาม แต้มได้ มาดูคะแนนผู้เล่นเดือนะครับ อลิซง ไอ้ลูกที่เสียเนี่ย มันก็เป็นความผิดพลาดของเพื่อน เกมรับสับสนมากเกมนี้นะครับ อลิซงเนี่ย ก็สุดปัญญาที่จะเซฟ มันไม่มีลูกที่มันอันตรายแต่ไอ้ลูกที่มันเข้าเนี่ย มันก็สุดปัญญามันมาแบบแปลกๆ ลูกที่สองก็แฉลบเข้า ลูกแรกก็เพื่อนสับสนก็ แล้วก็ไอ้จังหวะยิงนี่ครับ มันไม่น่าจะเป็นจังหวะที่จะเป็นประตูด้วยซ้ำไป อลิซงเนี่ย ผมก็ให้แค่หกแล้วกันนะครับ เพราะว่าการมีส่วนร่วมอื่นๆเนี่ย ก็ตามสภาพ แต่ว่าไอ้สองประตูที่เสียเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นลูกง่ายนะ คือมันมันเป็นลูกที่มาแบบงงๆอ่ะเอาเป็นว่าให้แค่หกแล้วกัน อธิบายยากมากนะครับ ถัดมาอีบู อีบูถามว่าโอเคไหม ก็โอเคแหละนะครับ อีบูใช้ได้ เกมนี้ คือถ้าบอลมาตรงกลางเนี่ย แต่ว่ามันก็มีปัญหาอีก การยืนตำแหน่ง การหลุดตำแหน่งไม่เห็นอยู่นะครับ อีบูเนี่ยผมให้สัก หกจุดห้า มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่แบบ มันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ หกจุดห้า ไล่ๆไป แต่ขยับไปถึงเจ็ดก็ไม่ถึงอะนะครับ โอเค กัปตัน มีส่วนเลย ในจังหวะที่เราเสียลูกแรก เห็นชัดเจนเลยว่า เจ้าโรโบหลุดตำแหน่ง แล้วก็บอลหลุดมาแล้ว กัปตันแทนที่จะเข้าไปชะลอไม่ใช่ เอายืนห่าง แล้วก็ถอยคุม มัน มันไม่ใช่เป็นตัวซ้อน มันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปชะลอก่อน ปรากฏว่าก็พาบอลมาจนถึงกรอบเขตโทษ แล้วเขาก็เติมมาเยอะ แล้วจังหวะต่อเนื่องมาเนี่ย มันก็มาจบที่การยิงประตู ซึ่งไอ้จังหวะต่างๆเนี่ย มันดูโอกาสมันไม่ได้เยอะเลย แต่มันก็เสียประตู ถือว่านี่เป็นบาปของฟานไดเลยเป็นความผิดพลาด แต่ก็มาไถ่บาปได้ในที่สุด นาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ที่ขึ้นโขกลูกนั้น เบียดเข้าไปมงในกรอบหกหลาเนี่ยมันไม่ได้ผล พอถอยมาห่างนะครับ ระยะเกินจุดโทษไปอีก คราวนี้กลับเป็นประตู แล้วก็เป็นประตูชัยดราม่ามากนะครับ ถัดมา แบ็กสองข้าง เราใช้แบ็กเปลืองเลยนะครับ แบ็กซ้ายสองตัว แบ็กขวาสองตัว ใช้หมดเลยนะครับ เริ่มสตาร์ทด้วยฟิมปงก่อน โอเคเลยฟิมปงก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็จังหวะที่คู่ต่อสู้หลุดเนี่ย ฟิมปงเนี่ยกวดมักจะทัน แต่มันก็จะมีจังหวะที่มันเล็กๆน้อยๆคือมันเล่นไม่ขาด เกมรุกมันเหมือนเหมือนจะดีแบบ แต่จังหวะสัมพันธ์กันมันไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้ถึงกับมีข้อเสียหายอะไรนะครับ อาจจะเป็นสภาพร่างกายเล่นไม่ได้ถึง เก้าสิบ นาทีก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับ แล้วเอาแบรดลีย์ลงมา ฟิมปงเนี่ยผมให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับแบรดลีย์เนี่ยมีปัญหาเรื่องยืนตำแหน่งพอสมควรเลย แต่จังหวะที่ทำดีๆก็มีพอสมควร หลายจังหวะเนี่ยไปได้สวยแล้ว แต่พอถึงจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ มีปัญหาในการยืนตำแหน่งในเกมรับพอสมควร ถ้าจะให้ผมก็ให้น้อยกว่าฟิมปงนิดหน่อยแล้วกันนะครับ คือหกกว่าๆแหละแต่ไม่ถึง หกจุดห้า นะครับอนุโลมให้ได้อยู่ ถัดมาแดนกลางชอบทั้งสองตัวเลยนะครับอ๋อไปทางฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ เจโรโบออกสตาร์ทโอเคเลยนะ มีส่วนของการได้ประตูด้วย แต่ก็สร้างบาปเหมือนกัน ไอ้จังหวะที่เสียประตูนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองเนี่ยนะครับ ไอ้จังหวะนั้นเนี่ย สี่สิบห้าบวกสามเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะที่โรบโบนี่หลุดตำแหน่งชัดเจนมาก ดังนั้นเนี่ย เกมนี้โอเคแล้วว่าเล่นก็หลายจังหวะก็ดูดี หลายจังหวะก็ดูชุลมุนนะครับ แต่ผมให้ หกจุดห้า แล้วกันนะครับ มันน่าจะดีกว่านี้ไอ้จังหวะนั้นนะครับ มันมันพลาดหลายตัวเกินไปนะครับ แล้วถัดมาเคอร์เคสลงมามีเวลาไม่เยอะ แต่ก็มีจังหวะสำคัญที่เข้าไปสกัดในช่วงทดเจ็บเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับ แล้วก็ในระหว่างเกมเนี่ยไม่ได้มี Impact กับเกมมากมายนัก ผมมองว่าเคอร์เคสเนี่ยจะมีปัญหาในการอ่านจังหวะว่าจะเติมยังไง จะทะลุทะลวงยังไง เป็นเด็กมีของแหละ แต่ว่ายังยังไม่ดีพอสำหรับการที่ตอนนี้เนี่ยจะมั่นใจว่ามาแย่งตำแหน่งของเจ้าโรโบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคอร์เคสนี่ผมให้ไปที่หกแล้วกันนะครับ ไม่ถึงกับเสียหายแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับฐานี้มาถึงแดนกลางแล้วอย่าพูดถึงมากนะครับ ดีสุดๆเลยก็คือกราฟ โอ้โห ทั้ง การ ป้องกันทั้งจังหวะที่พลิก จังหวะขึ้นบอลแล้วก็ทำให้เกิดความได้เปรียบเพราะว่า สามารถพลิกทีเดียวเนี่ย หลุดเป็นยวงเลยแล้วก็ทะลุขึ้นไปสวยๆ แต่ข้างหน้าเนี่ย มันไม่เข้าใจกันเยอะนะครับแต่ก็ยังมีส่วนกับสองประตูนะครับ เรียกฟาวล์จังหวะที่ได้ ประตูลูกแรก แล้วก็ ทำชิ่งกับโม แล้วก็โมโซโล่เข้าไปยิง โดดเด่นมากผมให้ไปแปดนะครับ โซโบ นี่ก็มี assist นะครับ แล้วก็ระหว่างเกมเนี่ย โอ้โหจังหวะที่โคตรสู้หลุดแล้วโซโบกวดเนี่ย ผมคิดอยู่เหมือนกันนะครับมึงวิ่งต่อไปสักกิโลหนึ่งเนี่ยมึงก็หนีโซโบไม่พ้น วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยประมาณว่าก็คือขาสั่นไปเองทำบอลหลุดไปเองนะครับ พลังงานเยอะ แล้วก็ เล่นบอลมีคุณภาพแต่ความไม่เข้าใจกันของนักเตะเก่านักเตะใหม่เนี่ยมันทำให้ liverpool เนี่ยจังหวะสุดท้ายมันเลยไม่ดีพอนะครับ โซโบนี่ก็โดดเด่นแบบมากๆเลยนะครับ ให้คะแนนไป เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ดีเลยชอบเลยนะครับ ข้างบนโมเนี่ย ยังต่ำต้องมีแปด โมเนี่ยมันเป็นโมที่แบบ โมร่างที่อยากเห็นนะ ไปจึ๊กจึ๊กจักจักบางทีทำบอลล้นหลุดแต่แป๊บเดียว ตามไปเก็บเกี่ยวออกมาคือ เล่นมี dynamic มากมีพลังมาก แล้วก็ สองประตูในช่วงที่เรานำ สองศูนย์ เนี่ยโมมีส่วนแล้วก็น่าจะสร้างสรรค์แล้วก็ มีส่วนที่จะยิงประตูได้เพิ่มเติมอีก แต่มันไม่ได้ แปดคะแนนนี่เป็นอย่างต่ำนะครับผมมองว่าไม่ต่างจากกราฟเลย นะครับเพียงแต่ว่า ผมชอบกราฟมากกว่าตรงที่ว่า อรรถประโยชน์มันครบครบถ้วนจริงๆมันก็เลยได้เหนือกว่าโมนะครับ โฟลมีปัญหาเรื่องความมั่นใจชัดเจน เฟรนเวียสเนี่ย พอจังหวะสุดท้ายเนี่ย มันมีอาการลังเลออกบอลไม่ได้น้ำหนัก แต่หลายจังหวะก็มี play สวยๆ เกมนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเกมเจอเบอร์ลี่เนี่ย เกมนี้ฟลอเรนเวียสเนี่ย มีอะไรให้เห็นที่ มัน เกือบเกือบจะใช่แล้วขาดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับให้ไป หกจุดห้า นะครับ ดีเลยแหละ แต่ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเห็นชัดเจนว่าความมั่นใจยังไม่มานะครับไม่กล้าเล่นแล้วก็ได้โอกาสเปิดลูกเตะมุมเยอะเลยแต่ ไม่เข้าเป้า คุณภาพการเปิดสู้โซโบไม่ได้นะครับ ก็อยากให้อาร์เนอร์เนี่ยพิจารณาให้โซโบเนี่ยเป็นตัว เปิดลูกตั้งเตะแล้วกัน ผมว่า ดีกว่าฟลอเรนเวียสนะครับเปิดได้เปรียบเยอะเลย นะครับฟลอเรนเวียสก็ให้ไปตามที่ว่านั่นแหละอิซัก ของดีเก่งเก่งจริงๆเห็นชัด การมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ย ทั้งที่เพิ่งซ้อมกับเพื่อนๆได้ไม่เท่าไหร่ แต่เห็นชัดเจนว่าโอ้โหคลาส มันสมราคา ราคาที่ซื้อมาเมื่อเทียบกับเอกิติเก้เนี่ยต่างกันหลายสิบล้าน แต่ก็เห็นชัดเจนว่าอิซัก ดูดีกว่าจริงๆแต่ก็เห็นเหมือนกันว่า ความไม่เข้าใจกันยังมีอยู่ คลาสบอลมีความฟิต ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ อาร์เนอร์เนี่ยก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ตอนนั้นนี่ก็เปลี่ยนซะตัวเลย อิซักเนี่ย ผมชอบเลย เราไม่ผิดหวังถ้าสภาพร่างกายสมบูรณ์ อิซักนี่จะเป็นตัวที่สร้าง Impact ให้กับทีมเยอะเลยนะครับผมให้ไปเจ็ดแล้วกันนะครับ แล้วก็ กักโป กักโปเกมนี้ก็ ทำหน้าที่ดีๆ ขยันขันแข็งแล้วก็ไม่มุทะลุฝืนจนเกินไป แต่ก็หลายจังหวะ มันก็ น่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่จริงๆนี่ก็คือข้างหน้ามันขาดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ กักโปเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็ เคลื่อนที่เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษดี แต่บางจังหวะเนี่ยมันน่าจะเห็นใครสักคนนึงที่เติมเข้าไปก็กลายเป็นว่าลังเลอยู่นะครับ แต่ให้ได้ หกจุดห้า นะครับ ตัวสำรองนี่เปลี่ยนถึงห้าตัวเลยนะครับแล้วก็ โอเคนะครับ บางคนเนี่ยผมให้คะแนนแล้วกันเคอร์เคสนะครับเพราะว่ามีเวลาน้อยแบรดลีย์เนี่ย มีปัญหาเรื่องการยืนตำแหน่งนะครับ จังหวะ ประสานงานกับเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ย มันดูใช้ได้แต่ การคุมตัวริมเส้น ของแอตมาดริดเนี่ย ยังไม่ดีนัก การยืนตำแหน่งแหละคือปัญหานะครับแล้วก็หลายจังหวะนี้ก็จะเล่น คล้ายๆเดิมซ้ำๆเดิม ก็มีจังหวะเสียบอลระหว่างทางด้วยให้หกแล้วกันนะครับ ถัดมาก็เอาแมกกาก่อนแมกกาเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ลงไปเนี่ยก็ต้องมีส่วน ไอ้ลูก ที่ตามเติมเสมอ สองสองเนี่ยก็ฉลับแมกกาเข้าประตูไป แล้วก็ถูกปะทะ ในจังหวะที่ลูกตั้งเตะ คือตอนนี้เนี่ย เป็น นักเตะที่ลงทุนด้วยความเจ็บปวดเยอะที่สุดแล้วของ liverpool นะครับแมกกาก็อยู่ในสภาพอื่นๆอย่างเงี้ยคล้ายๆโซโบในซีซั่นที่ผ่านมานะครับเพราะว่าโซโบเนี่ยเจอวิบากแมกกาซีซั่นนี้ก็เจอวิบากนะครับ แมกกาผมให้ไปหกแล้วกัน ก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่แต่ก็ ไม่ถึงดี นะครับแล้วก็ริโอ ก็โอเค เสียแต่ว่า หลายจังหวะ น่าจะกล้าๆเล่นหน่อยแต่ วิธีการเข้าถึงบอลทำให้ริโอเล่นยากนะครับแต่ก็ยัง ดูดีเลยนะครับแล้วก็ความขยันขันแข็งในการช่วยเกมรับ ผมว่าการใส่ชื่อริโอไว้เนี่ย ถือว่าตัดสินใจดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอกิติเก้ ไอ้ลูกที่โมหลุดไปแล้วเปิดให้เนี่ย พอยิงลูกนั้นเบิร์ดข้ามคานปั๊บ ภาพในสมองเนี่ยวาบขึ้นมาเลย อันนี้มัน อีนุ่นชัดๆโอ้โหระยะขนาดนั้น แค่หกหลา แต่บอลข้ามคานลูกนี้ไม่ต้องยิงแรง คุมบอลเข้าข้อกรอบก็พอก็เหมือนโมแหละโมก็ยิงชนเสา ก็เลยฮะให้ไปหกแล้วกันนะครับถ้าเทียบกับอิซักเนี่ย ผมว่าอิซัก ดูดีกว่าจริงๆนะครับทั้งการมีส่วนร่วมทั้ง รูปแบบวิธีการเล่น ก็เห็นชัดเจนว่า ความเข้าใจเกม อิซักดีกว่านะครับ โดยรวมเนี่ย ถือว่า ก็โอเค แล้วก็การที่ทำประตูแบบนี้ในช่วงท้ายเกมแบบนี้มันมาจากหัวจิตหัวใจนั่นแหละ ประตูโกงความตายที่มาอยู่เรื่อยๆโกงแบบไม่อายบาปแล้วตอนนี้ โกงมันทุกเกม เตะทุกเกมก็มีช็อตแบบนี้ทุกเกม อ่ะใครจะว่าไงไม่สน นะครับ พรุ่งนี้ ใคร ไม่ได้นัดหมอไว้ก็โทรนัดแต่เช้านะครับแล้วก็เข้าไปเช็คดูว่า สภาพ การทำงานของหัวใจเป็นยังไงระบบต่างๆของร่างกายเป็นไง ตามเชียร์สดๆแบบนี้ มันก็จะมีปัญหาต่อสุขภาพแล้วครับ สวัสดีครับ